Vampire Party สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันทุกๆคนเลยนะคะทุกคนค่ะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องแอดเจนด้วยนะทุกคนก็ Vampire ทุกคนเกมนี้ค่าย Play ไม่ได้ Play นะคะช่วงนี้ก็ 14:30 น.เนาะมาสักช่วงบ่ายๆดูนะทุกคนค่ะ เอามาวันนี้ 25K นะ 25K นะคะทุกคน เกมนี้เขาว่ามันแตกง่ายนะแต่ว่าแอดเจนเข้ามาทีไรคือไม่ค่อยแตกเลยอะ <laughs> มาแพงสุดเป็นแวมไพร์แล้วก็ไอตัวนี้มันชื่ออะไรไม่รู้ว่ามันจะมีหูทุกคน แล้วก็อันนี้น่าจะแผ่นเสียงนะคะตามด้วยแก้ว AKQJ เนาะ scatter ก็ เป็นสีเหลืองๆแบบนี้เลยนะ free spin นี่รูปแบบเกมมีแบบ4 free spin นะทุกคน 3x 4x 5x นะคะแล้วแต่ scatter เลยนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบสุ่มแล้วกันเขาเรียกว่าค่าเฉลี่ยนะค่ากลางของ3ตัวบวกกันแล้วก็หารด้วย3นะจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 นิดๆนะคะทุกคนค่ะ แต่ละรอบก็จะแตกต่างกันไปทุกคน โอเคจ้า50รอบไปกันเลย นี่ B60 นะเอาแบบต่ำๆไปก่อน โอ้ยมา2 scatter โอ้ยทุกคน อุ้ยโดนตัวแพงเมื่อกี้แต่ว่า ช่อง3มันไม่มาเต็มหน้าเลยนะถ้ามาเมื่อกี้ นี่ด้านบนจะเป็นตัวคูณนะคะมันก็จะเป็นคูณ2คูณ2ไปเรื่อยๆนะสูงสุดอยู่ที่1024นะทุกคน แอดเจนเคยไปถึงนะไปถึงค่อนข้างหลายรอบนะแต่ว่าจะเป็นแบบ B น้อย <laughs> B5 B6 นะคะไหวอยู่ ประมาณนั้นเลยแต่ว่าขึ้นมา B สูงยังไปน้อยอะทุกคน1024อะ ไปได้น้อยนะคะ เข้ามาทีไรแล้วเกลือตลอดนะเกมนี้ มาขยับมาที่ B90 นะไม่มาแอดเจนก็จะ บายเลยแล้วกันนะคะ เกมนี้ถามว่าเจนชอบตรงไหนอ๋อเจนชอบตรงที่มันเป็นแบบสุ่มนี่แหละทุกคน เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นดีที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็มีแบบวงล้อหมุนด้วยนะแล้วคือหมุนแต่ละรอบนี่คือได้เยอะนะตัวคูณอะ ได้เยอะจริงๆทุกคนถ้าเราหมุนแล้วมันไม่ตกแดงนะ ต้องลองเกมนี้ นี่ขึ้นไหว โอ้โห ขยับขึ้นมาที่100นะคะ เอาชิบ160ไม่มาเหรอเจนว่าเจน บายเลยละกันนี่ อะไรเอ่ยนี่เป็นค่ากลางนะคะค่ากลางของ scatter นะมันจะเอา3ตัวมาบวกกันนะแล้วก็หารนะหาร3ไปนะก็จะได้เป็นค่ากลางออกมาทุกคน โอเค scatter มาให้4นะคะตัวคูณอยู่ที่ 16x เราขอ32พอนะเราไปแบบไม่โลภ เลิศ ลดไปก่อนละไม่รู้จ่ายไหมนะคะเกม อุ้ยลงหนึ่ง อุ้ย ดีๆนะ รอบหน้าน่าจะจำไม่ผิดน่าจะโดนไปประมาณ 90K นะคะเกมนี้ โดนเยอะนะทุกคน Vampire Party เนี่ยเจนเห็นแบบหลายช่องเล่นแตกนะแต่ว่าเจนเล่นไม่แตกสักทีนะคะ แต่อย่างว่าทุกคนของแบบนี้ อยู่ที่นิ้วของเรานั่นเองนะคะ <laughs> ไหนมาก่อน800โอ้ยน้อยจัง5รอบสุดท้าย โอ้โหเคไม่ลงเลยช่อง2เอาเริ่มเงียบแล้วทุกคนไม่ใช่แล้วนะถ้ามาอย่างนี้นะ ไม่น่าจะใช่แล้ว นี่ ไหลก่อน เอมา ไม่ต่อแล้วทุกคนอุ้ยแต่ว่าเซนอยู่นะเซนอยู่ เซนอยู่เซนเซอยู่ 3,200นะคะ เอ้า ยังไง อีกหนึ่งรอบสุดท้ายไม่มานี่คือรอบนี้เราโดนนะคะ Q อ้าว 64x เรียบร้อยขึ้นมา 7,900 โอ้โห เกือบไปแล้ว 7,920 นะทุกคน เกมเป็น ยังไงไม่รู้อะ หรือว่าเราจะ ขยับบีสู้ดี ไปชึบ ขยับสักนิดดีไหม อีกสักรอบดีไหมทุกคนซ้ำๆไม้แรกคือแบบสะบัดสะบอมแล้วนะไม้สองนี่คือไม่รู้ว่าจะหลุดหรือเปล่า อาเชิบ โอ้โห ขยับขึ้นมาที่ B100 นะคะเราเปิดแบบเปิดสู้เลยอีกรอบหนึ่ง ซื้อเลยดีไหม มันไหลก็ไหลน้อยทุกคนดูดิ20 B100 อะจ่าย20โอ้โห เอ้ย scatter อีกหนึ่งตัว ปึ้งไม่ลง แต่ยากนะเกมเนี้ย ถ้าจะให้แบบ scatter ลงเองนะทุกคนยากยาก ให้มันเข้าเองละยากเลยงานนี้ โอ้ไหวขึ้น3นะยังไม่ไหลให้เจ๊เลยคิดดู นี่ มันจะกำไรยังไงตอนนี้ก็คือยังเข้าทุนอยู่นะทุนมา 25K นะคะตอนนี้ 23K โอ๊ยโอ๊ยเอนั่นแหละ ไหลให้ก่อนนะ ชึบ เอาเลยดีไหม อึบ อึบ120ไม่มาแล้วจะ bye แล้วนะ bye bye โอ้ย ไม่ได้แอมแล้วงานนี้ โอ้โหเอื่อยมาก เดี๋ยวลองกระชากดูจะมาเปล่า นี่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  ยังไง ไม่เข้าทุกคน คือถ้าลากไปเนี่ยจะอยากให้มันแบบ มันไหลเรื่อยๆไงแต่มันไม่ไหลอะมันไหล2ทีแล้วมันก็หมดอะ หมดไหมทุกคนดูดิ หยุด x2 นะ มาเดี๋ยว เราไปสักรอบแล้วกันอันนี้ 15K นะเราเอาไปแค่ 11K พอทุกคนมาลดมาที่ B90 นะคะไป ฉันบอกเลยเจ๊โอ้ย นั่นไง มา5ตัวไปเลย X64 นะคะ <laughs> ไม่หมุนด้วยไม่หมุนด้วยไปแบบไม่โลภเลยให้แค่ไหนเอาแค่นั้น นี่ นี่หมุนแรก นี่หมุนแรกโดนเลย โดนสวย256ทุกคน ขึ้นไหม โอ้โห ยังคาอยู่ โอ้โหเรียบร้อย มายังไงแล้ว scatter มา5ตัวทุกคนเซ็นไปเรียบร้อยนะดอกนี้ โอ้โห120เท่าไหร่วะเนี่ย อ๋อ 128K นะปาด B90 รอบนั้นที่เข้ามาคือล่าสุดที่เจนโดนมันจะโดนไปประมาณ 90K นะทุกคน รอบนี้ก็เลยแบบเอาทุนมาไม่เยอะจะเอามาแค่ 25K พอนะคะก็มาลองแบบว่าลองฟัดลองเหวี่ยงดูไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเกมนี้ เพราะมากี่รอบก็คือเกลือมาก Vampire Party คือมีคนเล่นแต่เยอะแต่แบบแอดเจนเล่นคือแบบมัน feel เหมือนมันไม่ถูกชะตาเรากับเกมเนี้ยทุกคน นี่ อีกหน่อยมา <laughs> จะจบเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ตอนนี้ขึ้นมา 146K โอ้โหไหนมาอีก1140นะขออย่างเดียวขอให้มันไหลนะช่วงเนี้ย แต่มันX64ทุกคน scatter คือแบบลงมาแบบพร้อมเป็นใจมากลงมา5ตัวนะ นี่แหละข้อดีของการเลือกแบบ ตัวสุ่มนะทุกคนแต่มันก็ไม่ใช่ว่าเราเลือกได้ตลอดเนาะ อยู่ที่นิ้วอยู่ที่นิ้ว นี่ นิ้วดีมีชัยไปกว่าครึ่ง จบเรียบร้อยทุกคนค่ะ 150K ปึ้งเลย ไม้นี้ทุกคนไม้สองนะอันนี้เป็นรอบซ้ำนะที่แอดเจนซ้ำให้นะไม้นี้ตอนแรกแบบ ไม้แรกอะเราแบบนิดหน่อยนะประมาณ 2,000 นะกำไรเราแต่รอบนี้กำไรประมาณ 140K นะทุกคนค่ะ พอเลยนะคะเป็น Vampy Party เป็นไงคือแบบเราต้องกลับมาย้ำอีกรอบทุกคนบางเกมคือแบบว่าเรามาแบบไม่ตรงเวลาประมาณนี้มันก็อาจจะ ไม่จ่ายนะทุกคนค่ะขึ้นมา 161K นะคะ นี่เลยละกันนะไม่ต่อนะเกมนี้ใครอยากให้ไปเกมไหนคอมเมนต์ได้พูดคุยกันได้ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้จะขอตัวลาก่อนละกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ